สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่เข้าฤดูหนาว ก็ช่วงก่อนก็มีฝนตกนะครับ ก็ มีความชื้น ในเรื่องของ ใครที่ชื่นชอบการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงเวลาเริ่มต้น ในการตั้งล่อผึ้งโพรงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำวิธีการ เตรียมกล่อง แล้วก็วิธีการทาไข่นะครับ การหาทำเล ใน ใน บริเวณสวนหรือ ใครมีพื้นที่ ตามเถียงนาใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ทำการตั้งล่อ อันนี้ก็เป็นทำเลของสวนผมเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ทำเลสวนผมเอง ก็การตั้งล่อนะครับ อันดับแรกคือการเลือกทำเลนะครับ ของผมก็ตรงนี้ก็ จะเป็น ต้นมะปราง <coughs> ต้นมะปรางนะครับ แล้วก็ใต้ต้นมะปรางผมจะตั้งล่อข้างหลังนะครับ ก็ควรจะเป็น ทึบๆหน่อยนะครับ ทึบๆหน่อย ส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะ ให้เป็น ที่โล่งนะครับ ที่โล่ง ให้ผึ้งบินเข้าบินออกได้สะดวกนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เป็นที่โล่ง ทีนี้ อันดับแรกเราก็ต้องหาทำเลเมื่อเจอเมื่อได้ทำเลเรียบร้อยนะครับ ก็ต้อง มาทำ ขาตั้งนะครับ ขาตั้ง ใครจะใช้อุปกรณ์อย่างอื่นมาแทน ก็ได้นะครับ อันนี้ของผมก็เป็นขาลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็มี น้ำมันเก่า น้ำมันเครื่องเก่า เทกันไว้นะครับ เพื่อกันมด กันแมลง กันปลวกขึ้นนะครับ สำหรับกล่องล่อนะครับ อันนี้ของผมก็เป็นกล่องที่ทำจาก ไม้เก่านะครับ ไม้ฝาบ้านนะครับ ไม้ฝาบ้าน ก็อุปกรณ์ ถ้าเรามีกล่องนะครับ มีกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพราะผึ้งเขาจะ ชอบสะอาดนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องไม้ที่ทำจาก ไม้กระดาน ฝาบ้านเก่า ใครมีพวกกระถางปูนกระถางดอกไม้ หรือเป็นท่อปูน ไอ้พวก ตอไม้โพรงไม้ต่างๆนะครับ ก็เอามาทำได้ อันนี้ของผมก็มีหลายอย่างนะครับ ที่ที่ใช้ทำวันนี้ก็จะมา ทำ ใน ส่วนของกล่องที่เป็นไม้ฝาบ้านนะครับ กล่องที่เราทำนะครับ ควร ทำให้มิดชิดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือเป็นรอยต่อของไม้ ตรงนี้นะครับ รอยต่อของไม้ เราก็นำโคลนหรือขี้วัวนะครับ ขี้วัวขี้ควาย เอามาทำการปะ เพื่อไม่ให้ มีช่อง มีช่องที่แสงลอดเข้านะครับ เพราะว่าผึ้งเขาชอบที่มืดๆนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบน ก็ควรจะ ไม่มีช่องนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เขามี คล้ายๆใส่ร่องนะครับ ใส่ร่องอันนี้เรียบร้อยเข้าร่องเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีแสงลอดนะครับ ถ้าเป็นไม้ที่ต่อกันธรรมดาก็ควรจะ หาอะไรมาปิดด้านบนนะครับ ให้ทึบนะครับ โอเค ทีนี้ก็ทำการ ทาไข สำหรับไข่นะครับ ไข่ผึ้ง ไข่ล่อผึ้ง อันนี้ก็จะเป็น ผมซื้อทางเน็ตมาเนาะ สั่งทางอินเทอร์เน็ตมาก็ละห้าสิบบาท ก็ใครใครที่เลี้ยงผึ้งอยู่แล้วก็ สามารถนำรังผึ้ง มาหล่อแล้วก็ทำเองได้ครับ แต่อันนี้ผมซื้อมาก็ละห้าสิบบาท อีกอันนึงเป็นฟีโรโมนเนาะ ฟีโรโมน อันนี้ผมก็ทำเอง ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ฟีโรโมนตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะทำการทาไข่ผึ้ง ทาไข่ผึ้ง บริเวณฝานะครับ ฝาด้านบนเราก็จะทา ใครสะดวก แบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ ขอให้มีกลิ่นขี้ผึ้งติด ในเนื้อไม้หรือว่า เนื้อ ของโพรง หรืออุปกรณ์ที่เรานำมาทำนะครับ แบบ อันนี้ของผมในในส่วนตัวของผมจะทำการขีดแบบนี้นะครับ ขีด แบบนี้นะครับ เราจะเรียนตามธรรมชาติของ รังผึ้งนะครับ แบบนี้เนาะผมจะแบบนี้ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เมื่อเราขีดแล้วนะครับเราก็จะเห็นเป็นรอยๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะก็ทำการนำ ไอ้ แก๊สนะครับ มาลนนะครับ เพื่อให้ไข่ผึ้งละลาย ซึมลงเนื้อไม้นะครับ อันนี้สำหรับฝากล่องเนาะอันนี้ผมจะทำเป็นเส้นๆแบบนี้ จะไม่ขีดมั่วอย่างนี้นะครับของผม แล้วแต่บางท่านเทคนิคบางท่านเนาะสำหรับกล่องนะครับ กล่อง กล่องนะครับ เราก็ ขีด ใช้ไข่นะครับ ทา บริเวณ ด้านหน้าเยอะๆหน่อยครับ ด้านหน้าที่ โพรงทางเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโพรงสำหรับ เป็นรูสำหรับทางเข้าของผึ้งนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เราก็ ทาเยอะๆหน่อย ด้านข้าง ต่อไปก็เป็นด้านข้างเนาะ ทาเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ แก๊ส เผาอีกทีนึง นี่ นี่เนาะ โอเค แล้วก็มาบริเวณ ด้านหน้า นี่ครับปากทางเข้า อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็น รังล่อเก่านะครับ ที่ผม มีผึ้งเข้าอยู่แล้ว ก็ เก็บน้ำผึ้งแล้วก็ปีนี้เราก็นำมาล่อใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ไข ทาด้านหน้าอันนี้ผมก็ทาไปบ้างแล้วนะครับ โอเคเมื่อเราทาเสร็จ ก็ใช้ ตัวแก๊สนะครับทำการ พ่นเป่า เพื่อให้ไขละลายนะครับ นะครับ อย่างนี้เนาะ เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ ให้ละลายแล้วก็ซึมเข้าเนื้อไม้มีกลิ่นหอม ด้านในก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้แก๊ส ลน ให้ไขละลาย เพื่อให้ซึมเข้าเนื้อไม้เนาะ โอเคส่วนด้าน ด้านบนนะครับ ด้านบนเราก็เหมือนกัน นี่นะครับแก๊ส ข้อประโยชน์ของการใช้แก๊สนะครับหนึ่งเขาไม่มีกลิ่นควันครับ เวลาเราใช้ไอ้พวก เศษฟางเศษ ใบไม้ใบกล้วยมันก็จะมีกลิ่นควันไฟแต่อันนี้มันไม่มีกลิ่นควันนะครับเผา ให้มัน ซึมเข้าเนื้อไม้ อีกอย่างหนึ่งการใช้แก๊สก็ เป็นการ พวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆเชื้อราต่างๆนะครับ เขาก็จะ ตายนะครับ ไอ้พวก แมลงตัวเล็กๆโอเคเมื่อเราเราทำการเผาเรียบร้อย เราก็จะนำไปตั้ง นำไปตั้งจุดที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ใครมีฟีโรโมนนะครับฟีโรโมน ก็ทำการพ่น พ่นที่ฝากล่องนะครับฝากล่อง หรือด้านบนนะครับพ่นด้านบน อย่างนี้นะครับเพื่อให้ผึ้ง ประโยชน์ของฟีโรโมนก็คือเป็นกลิ่นที่ล่อผึ้งให้เขา มาสำรวจ เจอ ได้ไวนะครับ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับพื้นสักสองทีโอเค ทีนี้เราก็ทำการตั้งล่อ ใครที่มีพวกกระถงดอกไม้เออกระถางดอกไม้เก่า ก็มาใช้ได้นะครับ โพรงตาล ต้นตาลตอตาลอะไรพวกนี้โพรงไม้เอามาได้นะครับเอามาใช้ได้ ของผมก็มีหลายอย่างมีทั้งท่อปูนมีทั้งโพรงตาลมีทั้งโพรงไม้นะครับ โอเคทีนี้เราก็ ทำการปิดฝา ในช่วงนี้ผึ้งก็ จะอพยพลงมา หาที่อยู่อาศัยนะครับเพราะว่าขอเตรียมที่จะ ทำการ ขยายเผ่าพันธุ์ ส่วนใหญ่ก็จะมาในช่วงฤดูหนาวก็เนื่องจากมี ไอ้พวกดอกไม้ดอกหญ้าดอกผลไม้เกสรผลไม้ออกเยอะนะครับฤดูหนาว ของเราก็จะมีพวกลำไยนะครับ เนี่ยทำเลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างนอกข้างหน้าโล่งนะครับเพื่อให้ผึ้งบินเข้าบินออกได้สะดวกนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะ เป็น บริเวณที่ทึบนะครับ ข้างหน้าโล่งข้างหลังทึบนะครับแล้วก็มีร่มมีร่มกันแดดให้เขานะครับเขาชอบอากาศที่เย็นๆโอเคทีนี้ตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็หา ไอ้พวก กระเบื้องเก่า สังกะสีนะครับหรือสังกะสี มาทำการ วางไว้ด้านบนนะครับเพื่อป้องกัน เวลาฝนตกนะครับ บรรยากาศเออ บรรยากาศอากาศ ฤดูกาลเดี๋ยวนี้มันไม่แน่นอน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับก็เราก็กันไว้ก่อน อันนี้ผมก็ใช้สังกะสี เก่านะครับ นี่สังกะสีเก่าวางไว้ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับแล้วก็พลางด้วย พลางด้วย ตองกล้วยหรือใครมีใบมะพร้าวมะพร้าวหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่อันนี้ผม เพิ่มความเป็นธรรมชาติให้เขานะครับก็เป็น ใบตองกล้วย ใบตองกล้วยเพิ่มเพิ่มการเป็นธรรมชาติให้เขานะครับ ก็ผึ้งเขาจะ การเลือกที่อยู่ของเขาก็จะพิถีพิถันนะครับ พิถีพิถัน ในการสำรวจก็จะมีผึ้งงานหนึ่งตัวนะครับ ขั้นตอนแรกก็มีผึ้งงานหนึ่งตัวมาสำรวจนะครับ เมื่อเขาเจอเขาก็ไปบอก พรรคพวกนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งก็จะมาประมาณสิบ สิบตัวประมาณประมาณนะครับสิบตัวก็ เป็นชุดที่สองถ้าชุดที่สองผ่านโอเค อ่าชุดที่สามก็มาประมาณห้าสิบตัว ชุดที่สามแล้วก็ชุดสุดท้ายชุดที่สี่ก็เป็นชุด อ่าผมผมเรียกนะครับก็คือชุดแม่บ้านเขาก็จะมาทำความสะอาดนะครับบริเวณ ปากทางเข้าหรือข้างในนะครับชุดสุดท้ายโอเคถ้าชุดสุดท้ายเขามาทำความสะอาดเนี่ยโอเคแสดงว่าเขาเลือกแต่ว่าชุดหนึ่งมาสำรวจแล้วชุดสองไม่มาก็ไม่เขาก็ไม่เลือกนะครับ เป็นผึ้งเป็น อะไรที่การการที่เลือกอยู่เขาก็พิถีพิถันเราต้องทำ เรียนธรรมชาติ ให้มากที่สุดนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับของผมก็เรียบร้อย วิธีการวางกล่องตั้งล่อผึ้งโพรงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่เริ่มต้น ในการล่อผึ้งโพรง เพื่อจะไปเก็บน้ำหวานในช่วงเดือนห้านะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานวันนี้ก็มาเปิดคลิปด้วยในเรื่องของการตั้งล่อผึ้งโพรงเนื่องจาก เริ่มต้นในการถึงเวลา ตั้งล่อนะครับ ก็ทำเลหลักๆนะครับอย่างที่ผมบอกข้างหน้าโล่งนะครับข้างหน้าโล่ง ข้างหลังข้างหลังทึบ ข้างหลังทึบ มีร่มไม้นะครับบังแสงแดด แล้วก็ใครจะตั้งล่อตามบริเวณเถียงนาอันนั้นก็จะเข้าดีนะครับตามเถียงนา ตามข้างบ้าน แล้วก็ตามใต้ต้นไม้ใหญ่ตามพุ่มไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค อันนี้ก็เป็นรังรังที่ทำจากกระดานฝาบ้านเนาะอีกรังหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นผึ้งข้ามปีเข้าปีที่แล้วแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้เก็บก็เป็นรังที่ทำจากท่อซีเมนต์ที่ผมทำเอง อันนี้ก็เป็นสมาเป็นผึ้งที่มีสมาชิก เยอะนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทำ ทำขึ้นอันนี้ประชากรจะเยอะนะครับดูนะครับ นี่ครับเขาก็จะทำการเจาะ เจาะด้านบนก็คือเขาเต็มรังเนาะเขาหาทางออก อันนี้เขาออก เข้าออก มันแออัดนะครับเขาก็หาบริเวณที่เขาก็กัดออกนะครับ หาตักหาทางเข้าเพิ่มเติมนะครับ รังนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการ เก็บรังเก่าออกนะครับเก็บรังเก่าออกเนื่องจาก เวลาเราเก็บน้ำผึ้งน้ำผึ้งเราก็จะ สีไม่สวยนะครับ ก็จะให้เขาเป็นรังใหม่น้ำผึ้งจะได้สีสวย อันนี้ประชากรเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นรังที่ทำเองทำจาก ซีเมนต์นะครับเอามาหล่อเอง อันนี้เป็นผึ้งข้ามปีนะครับก็มีอีกหลายรังนะครับ โอเควันนี้ก็ มาเปิดคลิปด้วยการตั้งล่อผึ้งโพรง ก็ใครสนใจก็ทำการ ลองเลี้ยงลองศึกษาดูครับการเลี้ยงผึ้งโพรงเราได้ประโยชน์หลายๆอย่างเราไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าอาหาร ไม่ต้อง อสูญเสียค่าต่างๆเหมือนเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น ผลพลอยได้ เราก็มี ผึ้งไว้ผสมเกสรผลไม้ต้นไม้ มีน้ำผึ้งไว้กินไว้จำหน่าย นะครับแล้วก็สร้างระบบนิเวศภายในสวนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็น เขาเรียกว่า ความสุขทางใจเนาะความสุขทางใจเวลาเราตั้งล่อแล้วก็ผึ้งมาเข้า เราก็จะมีความสุขแล้วก็มี มีความภูมิใจ นะครับก็ลองเลี้ยงดูเราไม่สูญเสียค่าใช้จ่ายก็ รังหนึ่งสมมุติเราเก็บน้ำผึ้งได้สามขวดสมมุติเนาะสามขวดขวดละสามร้อย รังหนึ่งก็ได้เก้าร้อยถ้าสามเก็บน้ำผึ้งได้สามขวด ถ้ารังหนึ่งเจ็ดขวด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็สองพัน สองพันกับอีกหนึ่งร้อยเนาะ ก็เราไม่ต้องทุนเราไม่มีต้นทุนเยอะแยะมากมายเราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้โอเควันนี้ก็มาในเรื่องของ ผึ้งโพรงเหมือนตามเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ ลองทำกันดูนะครับเพื่อให้เกิด ประโยชน์แก่ตัวเองเพื่อให้ มีรายได้ เสริม สำหรับตัวท่านเองแล้วก็ ครอบครัวเนาะ โอเควันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้ครับแล้วก็จะทยอยลงคลิปมาเรื่อยๆไม่ได้ทำคลิปนานมากเนื่องจากติดภารกิจในเรื่องหน้าที่การงานนะครับโอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ